สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ 3 พฤษภานะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นการคาดการณ์ตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลาก การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ งวดนี้แอดจะเอาเลขล่างก่อนนะคะ งวดแรกเนาะ ก่อนมาดูงวดนี้นะคะ มาดูของงวดที่แล้วก่อนนะคะ งวดวันที่ 29 นะคะ หลุดลุ่ยเลยนะคะ งวดนี้ ออกบนนะคะ ออก 51 ล่างออก 43 แอดก็มา 48 ไม่เข้านะคะ ออก 43 นี่ก็มาให้ 4 แต่มันชนกันที่ 5 กับ 6 แอดเลือกเอา 6 กับ 9 นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ เลขวิ่งผิดทั้งคู่นะคะ อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้ก่อนนะคะ 64 65 6 66 74 75 76 84 85 86 เน้นหลักหน่วยนะคะ เลข 5 กับเลข 6 งวดนี้เนาะ แล้วก็หลัก 10 เน้นเลข 8 กับเลข 6 นะคะ ถ้าเลขวิ่งเนาะ แอดก็จะให้วิ่ง 6 เนี่ยค่ะ วิ่ง 6 กับวิ่ง 8 มาดูล่างนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ มาดูบนเนาะ บนเดี๋ยวแอดจะเอาทีละสีดีกว่านะคะ บนนะคะ เดี๋ยว บนนะคะ แอดเน้นหลักสิบ 890 นะคะ 890 หลักหน่วย แอดเน้น 456 นะคะ 012 7 35 หลักหน่วย 95 96 หลัก 10 บน ขอดูแป๊บหนึ่ง 10 บน 10 บนนะคะ 10 บนลาวพัฒนา แอดว่าน่าจะเป็น 8 กับ 9 นะคะ 10 บน น่าจะเป็น 8 กับ 9 เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ถ้าหลักหน่วยแอดเน้นให้เป็นเลข 5 มี 0 ไหม เปอร์เซ็นต์มี 0 นะ แต่บนเปอร์เซ็นต์มี 0 นะ ถ้าชนก็ชน 4 04 สามตัวนะคะ ก็จะเป็น 585 505 684 604 นะคะ เห็นไหมคะ หลักหน่วยชนกันที่ 4 กับ 5 บนนะคะ 585 505 684 604 เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อขยายให้นะคะ ถ้าเลขวิ่ง วิ่งบนนะคะ งวดนี้เอา บน แอดเน้นให้แค่4กับ5ก็แล้วกันนะคะ วันนี้ นี่ก็6กับ8เนาะ6กับ8แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จากช่องจับเลข channel สวัสดีค่ะ